เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ จะทำน้ำพริกกะปิไปกินที่ทำงานนะครับ แล้วก็ตำกับน้ำพริกกะปิให้พ่อด้วย ก็เลยต้องเอาปลาชิงชังนะครับ มาล้างน้ำก่อนมาแช่น้ำนะครับ นั้นเราก็มาล้างน้ำนะครับ แล้วก็กรอง ปลาชิงชังเรานะครับ ให้สะเด็ดน้ำนิดนึง เดี๋ยวเราก็ไปอบกันเลยครับ ผมจะใช้ไมโครเวฟอบนะครับ จะใช้ไฟต่ำนะครับ จนกว่าปลาชิงชังจะแห้งนะครับ
หลังจากนั้นเรามาตำน้ำพริกกันเลยดีกว่านะครับ น้ำพริกกับ ปลาชิงชังนะครับ ขั้นตอนแรกก็หั่นกระเทียมใช้กระเทียมกรีบนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่พริกแห้งลงไปนะครับ จากนั้นเรามาตำ พริกกับ หอมแดงให้ละเอียดนะครับ หอมแดงกับพริกเราละเอียดแล้วนะครับ หลังจากนั้น มาใส่กะปิกันเลยครับกะปิที่เราหมกไฟไว้แล้วนะครับ ใส่กะปิลงไปครับ แล้วเรามาโขลกกะปิให้กับ พริกเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเรามาเติมน้ำตาลลงไปนะครับ ผงชูรสลงไปนะครับ โขลกส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ปลาชิงชังเราลงไปนะครับปลาชิงชังที่ผมล้างเอาไว้ ใส่ไปเลยใส่หมดเลยก็ได้ หลังจากนั้นเราก็บีบมะนาวลงไปเลย ผมจะใช้มะนาว2ลูกนะครับ